ยินดีต้อนรับสู่ช่องคำไทยไทย สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องคำไทยไทยจะนำเสนอความรู้รอบตัวเรื่อง วันสำคัญในแต่ละเดือน เรามาดูกันนะคะว่าในแต่ละเดือนมีวันสำคัญอะไรกันบ้าง เริ่มต้นด้วยเดือนแรกค่ะ เดือนมกราคม เริ่มต้นด้วยวันที่ 1 มกราคมของทุกปี เป็นวันขึ้นปีใหม่ วันเสาร์ที่ 2 ของเดือนค่ะ เป็นวันเด็กแห่งชาติ วันที่ 13 มกราคมของทุกปี เป็นวันการบินแห่งชาติ 14 มกราคมของทุกปีค่ะ เป็นวันอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ของชาติ 16 มกราคม วันครูแห่งชาติ 17 มกราคม วันพ่อขุนรามคำแหง 25 มกราคม เป็นวันกองทัพไทยค่ะ ต่อมาค่ะ เป็นเดือนกุมภาพันธ์นะคะ 2 กุมภาพันธ์ของทุกปีค่ะ เป็นวันนักประดิษฐ์ 3 กุมภาพันธ์ค่ะ เป็นวันทหารผ่านศึก 24 กุมภาพันธ์ค่ะ วันศิลปินแห่งชาติ 25 กุมภาพันธ์ของทุกปีนะคะ เป็นวันวิทยุกระจายเสียงแห่งชาติ และวันที่ 26 กุมภาพันธ์ค่ะ คือวันสหกรณ์แห่งชาติ มาต่อกันที่เดือนมีนาคมนะคะ 1 มีนาคมค่ะ เป็นวันมิตรภาพโลก 5 มีนาคมค่ะ เป็นวันนักข่าวหรือว่าวันสื่อมวลชนแห่งชาติค่ะ วันที่ 8 มีนาคมค่ะ เป็นวันสตรีสากล 13 มีนาคมของทุกปีค่ะ เป็นวันช้างไทย 17 มีนาคม เป็นวันมวยไทยค่ะ 21 มีนาคมของทุกปีค่ะ เป็นวันยุติการแบ่งเชื้อชาติ และ 27 มีนาคมของทุกปีค่ะ เป็นวันกองทัพอากาศ ต่อกันที่เดือนเมษายนค่ะ 1 เมษายนของทุกปีค่ะ คือวันออมสิน 4 เมษายนของทุกปี วันภาพยนตร์แห่งชาติ 6 เมษายนค่ะ เป็นวันจักรี 7 เมษายน คือวันอนามัยโลกค่ะ 13 เมษายน เป็นวันสงกรานต์ค่ะ และ 14 เมษายนนะคะ ก็จะเป็นวันครอบครัว ต่อด้วยวันที่ 15 เมษายน ก็คือวันผู้สูงอายุค่ะ เดือนพฤษภาคมนะคะ วันที่ 1 พฤษภาคม คือวันแรงงานแห่งชาติ 5 พฤษภาคมของทุกปีค่ะ คือวันฉัตรมงคล 10 พฤษภาคมค่ะ คือวันปลอดภัยในการทำงานแห่งชาติค่ะ 15 พฤษภาคมของทุกปีค่ะ คือวันครอบครัวสากล 21 พฤษภาคมของทุกปีนะคะ เป็นวันวัฒนธรรมสากลค่ะ 31 พฤษภาคมของทุกปีค่ะ เป็นวันงดสูบบุหรี่โลกค่ะ เดือนมิถุนายนนะคะ เริ่มกันด้วยวันที่ 5 มิถุนายน เป็นวันสิ่งแวดล้อมโลก 9 มิถุนายนค่ะ เป็นวันอานันทมหิดล 21 มิถุนายนของทุกปีค่ะ คือวันดำรงราชานุภาพ 27 มิถุนายนของทุกปีค่ะ เป็นวันเปลี่ยนแปลงการปกครอง และวันที่ 26 มิถุนายนของทุกปีนะคะ เป็นวันสุนทรภู่ แล้วก็วันต่อต้านยาเสพติดด้วยค่ะ เดือนกรกฎาคมนะคะ วันที่ 1 กรกฎาคมของทุกปีค่ะ เป็นวันสถาปนาลูกเสือ 11 กรกฎาคมของทุกปีค่ะ เป็นวันประชากรโลก 29 กรกฎาคมของทุกปีค่ะ เป็นวันภาษาไทยแห่งชาติ ต่อกันด้วยเดือนสิงหาคมนะคะ วันที่ 1 สิงหาคมค่ะ เป็นวันสตรีไทย 4 สิงหาคมของทุกปีค่ะ เป็นวันสื่อสารแห่งชาติ 7 สิงหาคมค่ะ เป็นวันระพี 12 สิงหาคมของทุกๆปีนะคะ เป็นวันแม่แห่งชาติ 16 สิงหาคมของทุกปีค่ะ คือวันสันติภาพไทย และ 18 สิงหาคมของทุกปีนะคะ เป็นวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติค่ะ เดือนกันยายนนะคะ 16 กันยายนของทุกปีค่ะ เป็นวันโอโซนโลก 19 กันยายนของทุกปีค่ะ เป็นวันพิพิธภัณฑ์ไทย 20 กันยายนของทุกปีค่ะ เป็นวันเยาวชนแห่งชาตินะคะ 21 กันยายนของทุกปีค่ะ เป็นวันสันติภาพสากล แล้วก็วันประมงแห่งชาติค่ะ 22 กันยายนของทุกปีค่ะ เป็นวันแรดโลก 24 กันยายนค่ะ เป็นวันมหิดล 27 กันยายนของทุกปีนะคะ เป็นวันท่องเที่ยวโลกค่ะ และวันที่ 28 กันยายนของทุกปีค่ะ เป็นวันป้องกันพิษสุนัขบ้าโลกค่ะ มาต่อด้วยเดือนตุลาคมค่ะ 1 ตุลาคมของทุกปีค่ะ เป็นวันผู้สูงอายุสากล วันที่ 1 ตุลาคมนะคะ เป็นวันสัตว์โลกค่ะ 13 ตุลาคมของทุกปีนะคะ เป็นวันตำรวจค่ะ 14 ตุลาคมค่ะ เป็นวันประชาธิปไตย 15 ตุลาคมของทุกปีค่ะ เป็นวันสตรีชนบทโลกค่ะ ต่อด้วย 16 ตุลาคมเลยนะคะ เป็นวันอาหารโลกค่ะ 19 ตุลาคมค่ะ เป็นวันเทคโนโลยีของไทยค่ะ 23 ตุลาคมก็คือวันปิยมหาราช 24 ตุลาคมของทุกปีนะคะ เป็นวันสหประชาชาติ และ 31 ตุลาคมของทุกปีค่ะ เป็นวันออมแห่งชาติค่ะ เดือนพฤศจิกายนนะคะ 14 พฤศจิกายนของทุกปีค่ะ เป็นวันบิดาแห่งฝนหลวงค่ะ 20 พฤศจิกายน คือวันสิทธิเด็กสากล 25 พฤศจิกายนค่ะ คือวันยุติความรุนแรงต่อสตรี 27 พฤศจิกายนค่ะ คือวันสาธารณสุขแห่งชาติ และสุดท้ายค่ะ เดือนธันวาคม วันที่ 1 ธันวาคมนะคะ คือวันเอดส์โลกค่ะ 3 ธันวาคมของทุกปีนะคะ เป็นวันคนพิการสากลค่ะ 4 ธันวาคมนะคะ เป็นวันสิ่งแวดล้อมไทย 5 ธันวาคมของทุกปีค่ะ คือวันพ่อแห่งชาติ วันดินโลก และวันสิ่งแวดล้อมไทยค่ะ วันที่ 9 ธันวาคมของทุกๆปีนะคะ เป็นวันต่อต้านคอร์รัปชันโลกค่ะ 10 ธันวาคมของทุกปีนะคะ เป็นวันสิทธิมนุษยชนโลก และวันรัฐธรรมนูญค่ะ 16 ตุลาคมของทุกปีนะคะ เป็นวันกีฬาแห่งชาติ 25 ธันวาคมของทุกปีค่ะ เป็นวันคริสต์มาส 26 ธันวาคมค่ะ เป็นวันคุ้มครองสัตว์ป่าแห่งชาติ 28 ธันวาคมของทุกปีค่ะ เป็นวันพระเจ้าตากสินมหาราชค่ะ และวันที่ 31 ของทุกปีค่ะ เป็นวันส่งท้ายปีเก่าค่ะ ลองดูกันนะคะว่ายังขาดวันไหนที่เป็นวันสำคัญที่เรายังไม่ได้ใส่ลงในนี้นะคะ ทุกๆคนลองคอมเมนต์บอกในใต้คลิปนี้อีกทีนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจ และคอมเมนต์ให้ช่องคำไทยๆด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ค่ะ กับความรู้รอบตัวในช่องคำไทยๆ แล้วเราจะนำความรู้ดีๆมาแบ่งปันทุกๆคนอีกครั้งนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆคนและสวัสดีนะคะ <laughs>